เธอแล้วจะอยู่อย่างไร ไม่ให้รักก็ควรต้องลืมใช่ไหมฝืนใจตัวเองทุกครั้ง และพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น ยังไง รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆทุกอย่างนั้นยังไม่แปรเปลี่ยนไป แต่ฉันจะมีแค่เธอ ในใจเหมือนดวงตะวัน
เจอกันเด็ก
เธอจะเป็นคนเดียวอยู่ในใจฉันและจะเป็นเหตุผลเดียวเท่านั้น
ๆพรุ่งนี้เจอกัน
ที่จะทำให้ฉันได้เดินต่อไป
ไม่ได้ ไปเล่นมายากลมาไม่ใช่
อารมณ์ใช่แล้วล่ะ
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
ทุกอย่างนั้นยังไม่แปรเปลี่ยนไป แต่ฉันจะมีแค่เธอในใจ มีแต่เธอ ในใจ เหมือนดวงตะวัน
รัดรัดรัด ระวัง ระวังตอนเปลี่ยนครั้งแรกอ่ะ
มีความสุข I know but
หรือเพียงตะวันยังมีให้
น้ำลายชอบขึ้นมาเต็มเลยค่ะครู
อย่าไปคิดนะ
ได้ อ้นอ่ะมันขึ้น
มันเป็นโรคจิต มันห้ามไม่ได้เลยนะห้ามคิดลืมมันไปเลย
ค่ะน้ำลายอะ
ไกล
สุดๆค่ะนี่แบบ
รู้เพียงตะวันยังมีให้
นั่นแหละถูกแล้วแต่ว่าต้องมาแบบพลังแบบมันต้องมาแบบ แรงไม่ตกอ่ะ
ค่ะเห็นไหมเห็นว่า
เอาใหม่อีกทีนะ
เหวยพี่แนนขอเป็นโน้ตเนี้ยโน้ตมันร้องยังไง
ของเขาเป็นเธอค่ะแต่ว่าครูก้องมาให้ร้องเธอ
อบอุ่นที่เธอ
แล้วร้องไงแล้วหนูร้องไง
เคยมี
สัมผัสอบอุ่นที่เธอเคยมีให้กันค่ะ
โน้ตนี้ใช่ไหมเออเมื่อกี้มันขมุกขมัว
สัมผัสอบอุ่นที่เธอ
อ๋อค่ะ
เคยมีจริงๆเป็นสัมผัสอบอุ่นที่เธอเคย
มันเธอมันเพราะกว่า
เอาเธอหรือเธอเนี่ยค่ะ
มี
ลองร้องดิ
หนูร้อง
ลอง
สัมผัส อบอุ่นที่เธอเคยมีให้กัน
มันขึ้นมาเหอะไหมหรือยังไงอันนี้มันก็แต่ว่าอันนี้มันสวยกว่า
สวย
งั้นเอาที่เธอก็ได้ค่ะ
สัมผัสอบอุ่นที่เธอเคยมี
ที่จริงหนูก็ติดที่เธอมากกว่าค่ะ
เออใช่
ถ้ามันเธอมันต้องเธอนี้
ที่เธอ
สัมผัสอบอุ่นที่เธอเคยมี
เคยมี ให้กัน
ที่
เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นมา
มันขึ้นแล้วมันไม่เจออ่ะ
มันเหมือนก็จะ มันไม่เจอไงมันขมุกขมัวมันก็เลยแบบโน้ตไหนอะตกลง
ที่เธอเดียวกันนะ
ค่ะ
ทุก
อย่างนั้นยังไม่แปร
นี่ อย่าก่อกวนสิคะ ไม่ได้ยินเหวยๆเลย เดี๋ยวกัดเลย
ตอนนี้ ท่อนแรกนี่ลงไปร้องชั้นใต้ดินนะอย่านะมันไม่ได้ยิน
นะนี่ลงลิฟต์ไปอยู่นะยังไม่ขึ้นมา
ลงลิฟต์อยู่นะ
ภายในใจวนเวียนเฝ้าคิดถึงเพียงเธอ
ค่อยก้าว
Walk walk
หลับตายังคงเจอเธอเหมือนเดิมเสมอทุกวัน
เพี้ยน
เหมือนเดิมเสมอทุกวัน
อ่าฮะ หนูเคยร้องครูก้องบอกให้นึกสูงไว้อะค่ะ
แต่ว่าในเพี้ยน
คงจะสูงไปแล้วค่ะ
ร้องเหมือนเดินอะ
เหวนเหวนต้อง เหวยเหวยเหวยเลยเหวนเหวยต้อง
หวนเป็นโปรดิวเซอร์หนูค่ะ
ภายในใจวนเวียนเฝ้าคิดถึง เพียงเธอ
เพียงเธอ
หลับตายังคงเจอเธอเหมือนเดิมเสมอ
เหมือนเดิมเสมอทุกวัน
เมอ วัน และเหมือนเดิมเสมอ ทุกวัน มันเป็นกรุ๊ปคำ ความหมายมันคือหลับตายังคงเจอเธอเหมือนเดิมเสมอทุกวัน
ค่ะ
แต่พอเราโพมันไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นภาพแฟลตอะมันไม่ได้เห็นอะไรเอาใหม่3 4
ภายในใจวนเวียนเฝ้าคิดถึงเพียงเธอ หลับตายังคงเจอเธอเหมือนเดิมเสมอทุกวัน สัมผัส อบอุ่นที่เธอเคยมี
ที่เธอเคย
ที่เธอเคยมีให้กัน
ที่เธอโน้ตเดียวกัน
ความทรงจำที่ฉันนั้น
ที่เธอ ร้องเหมือนเราค่อย
เรากำลัง walk อะ
ๆย่างอะเหรอย่าง
มันกำลังเดินไปข้างหน้า
สุดท้ายก็กระโดด
เสียงมันจะได้พุ่งไปกับเท้าที่เรา
ภายในใจวนเวียนเฝ้าคิดถึงเพียงเธอ หลับตายังคงเจอเธอเหมือนเดิมเสมอทุกวัน สัมผัส อบอุ่นที่เธอเคยมีให้กัน กับความทรงจำที่ฉันนั้น
ขึ้นมาได้แล้วลูก
ไม่ลืม เก็บไว้
สว่างแล้ว
จากวันที่ไกล ห่างกัน เมื่อฉัน ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะรักเธอ และมีเธออยู่กับฉัน ตลอดไม่อยากต้องอยู่เพื่อมองเห็นเธอจากไป แต่วันนี้ฉันรั้งตัวเธอต่อไป ไม่ไหว
เมื่อเธอ กับฉันต้องเดินแยกทางกันไป ไม่มี เธอแล้วจะอยู่อย่างไร ไม่ให้รักก็ควรต้องลืมใช่ไหมฝืนใจตัวเองทุกครั้ง และพรุ่งนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น ยังไง รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆทุกอย่างนั้นยังไม่แปรเปลี่ยนไป แต่ฉันจะมีแค่เธอ ในใจเหมือนดวงตะวัน ลุก เธอจะเป็นคนเดียวอยู่ในใจฉันและจะเป็นเหตุผลเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ฉันได้เดินต่อไป ทุกอย่างนั้นยังไม่แปรเปลี่ยนไป แต่ฉันจะมีแค่เธอในใจ มีแต่เธอในใจ เหมือนดวงตะวัน
สวยเนาะ
มีสวยสวยสวย มีนิดนึง
เวลาร้องเพลงแล้วสวยอะ
แล้วไม่ลอง
เมื่อเธอกับฉันต้องเดินแยกทางกันไปเนี่ยฉันไม่ถึงเอาใหม่
เมื่อเธอกับฉันต้องเดินแยกทางกันไป ไม่มีเธอแล้วจะอยู่อย่างไร ไม่ให้รักก็ควรต้องลืมใช่ไหมฝืนใจ
ไม่รักก็ควรต้องลืมใช่ไหม ให้คำว่าไหมอ่ะเมื่อกี้มันแบบ
ใช่ไหม
หางขาดอ่ะ
ค่ะ
ไม่รักก็ควรต้องลื
ต้องลื
มใช่ไหม
มใช่ไหมฝืนใจตัวเอง
ใจตัว รายละเอียดพวกนี้ห้าม แล้วก็ตรงนี้ต้องไปซ้อมรู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆ
ค่ะ
รู้เพียงตะวันยังมี
ตะวันยังมีให้เห็น
ให้เห็ นไกลๆ
ค่ะ
ไว้ทำอย่างนี้ ไว้ compress มันอะ ไว้ไปครอบมันไว้อะแต่จริงๆอันนี้มันต้อง head แล้วทะลุรู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆ
ถ้าหนูเอาแบบกลมๆมาเลยนะแบบ
รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆ
ได้ไหมคะแบบ
คลาสสิกอะ
คลาสสิกค่ะคือตอนนี้
ก็เอากลมแต่แบบแหลมได้ปะ กลมแต่แบบเนี้ย
รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไ
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
อันนี้พอกว่า ค่ะ เออ
เสื้อนี้ใช่ไหม
เนาะ
มันคือทะลุ
ให้เห็นไกล
แล้วไม่เอานี้ได้ไหม รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆ
ๆรู้เพียง
ตะวันยังมี
ตะวันยังมีให้
ให้เห็นไกลๆ ไม่ต้องเขย่งนะ
เห็น
เดี๋ยวฉันจะเขย่งไปด้วย แอบเขย่งตอนขึ้น
ค่ะขออีกรอบได้ไหมคะ
ได้
โอ้
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
อ๋อเหรอ
ขออีกรอบขออีกรอบ
งั้นนั่งก่อน
ลุกขึ้นมาวิ่งก่อนได้ ยังไม่ได้ไปวันนี้อยู่นี้
ฉันจะมีแค่เธอในใจเหมือนดวงตะวัน เธอจะเป็นคนเดียวอยู่ในใจฉันและจะเป็นเหตุผลเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ฉันได้เดินต่อไป
เออ
ทุกอย่างนั้นยังไม่แปรเปลี่ยนไป แต่ฉันจะมีแค่เธอในใจ มีแต่เธอ ในใจ เหมือนดวงตะวัน
เลิศเลิศเลิศ
อะไร
จุดที่ต้องซ้อมคือซ้อมนี่ตรงนี้เยอะๆ
ค่ะ
ซ้อมตรงนี้มาเธอกับฉันยังเป๊ะอยู่นิดนึง
ฉันค่ะ
มันเป็นโน้ตที่ไม่โน้ตธรรมดา เราเลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันแต่มันได้ยิน
ค่ะ
Walk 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 on
โอ้ฮะ
on ฮะ พี่แนนฮะ
ฮะ
ตาพี่แนนแล้วฮะ
ได้ฮะ You were there for เมื่อกี้ได้ข่าวว่า
For a summer
คือมองไปไม่หยุดด้วย เอ๊ะ
เวลาสอนเราเป็นอย่างนี้เนาะลืมอ่ะลืมปลายอ่ะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ไม่หยุดด้วย แล้วพอเห็นพี่แอนขึ้นเราก็ไม่กล้าขึ้นแต่ว่า รู้นะ
ว่าจะไม่ไหวแล้ว
รักเป็นห่วง เป็นห่วงนะรู้ไหม